ณขณะนี้ครับอุตสาหกรรมของเพชรเนี่ยน่าจะมีการดีดราคาขึ้นนะครับเพราะว่ากลุ่ม G7 เนี่ยเขามีการเรียกว่าแบนนะครับ เพชรที่มาจากรัสเซีย ซึ่งรัสเซียเนี่ยเขามีเหมืองเพชรที่ส่งออกเพชรเนี่ยรายใหญ่ของโลกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการบอยคอตในเรื่องของการทำสงครามที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาก็รวมตัวกันนะครับแล้วก็ไม่รับซื้อนะครับสินค้าหรือ material โดยเฉพาะเพชรเนี่ยมาจากรัสเซีย ซึ่งวงการเพชรเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้ถูก disrupt นะครับโดยอุตสาหกรรมเพชรสังเคราะห์เพราะว่าถือว่าเป็นที่ยอมรับเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นเพราะมีความเหมือนนะครับแล้วก็มีความทนทานใกล้เคียงกับเพชรจริงๆซึ่งณขณะนี้เนี่ยต้องบอกว่าแบรนด์ชั้นนำอย่าง Tiffany & Co ของกลุ่ม LVMH เนี่ยเขาก็เลิกนะครับซื้อเพชรจากรัสเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ผลพวงมาจากการทำสงครามกับทางยูเครนนะครับ อย่างไรก็ตามก็ต้องมาดูนะครับว่าราคาเพชรจะดีดขึ้นไปเป็นเท่าไหร่หลังจากที่กลุ่ม G7 เนี่ยมีการแบนเพชรจากรัสเซีย